ต้าครับ การคมนาคมหมายถึงอะไรต้ารู้จักไหมลูก
เดินทาง
คือการเดินทาง แล้วการเดินทางเนี่ยเอ่อการเดินทางมีกี่ประเภทคะ
สาม
สามประเภทอะไรบ้างคะ การหนึ่งการอะไรเดินทางทางไหนลูก
บก
อะไรอีกคะ
อากาศ
แล้วอะไรอีกคะ
น้ำ
อ่าสามทางนะคะ แต่นี้การเดินทางทางบกอะอะไรบ้าง ยานพาหนะที่เราใช้เดินทางทางบกมีอะไรบ้าง
รถ
มีอะไรอีก รถยนต์อะไรอีก
มอเตอร์ไซค์จักรยาน
มอเตอร์ไซค์ จักรยาน สมัยก่อนเขาใช้อะไรต้ารู้ไหม เกวียน
กล้วย
ที่เขาใช้วัว
ขี่ช้าง ขี่ม้า
ช้าง ม้า อืม อ่ะ แล้วถ้าเกิดว่า
ขี่ควาย
แล้วอันอันที่หนึ่งคือการเดินทางทางบกใช้รถต่างๆใช่ไหมคะ อันที่สองการเดินทางทางน้ำใช้อะไรคะ ทางน้ำใช้อะไรคะน้ำอ่ะ
เจ็ตสกี
แล้วเดินทางทางน้ำใช้อะไรบ้าง
เจ็ตสกี
เจ็ตสกีเขาไม่ได้เดินทางนะ เขาไว้เล่น แต่ก็เป็นยานพาหนะแหละ แต่ว่าการเดินทางแบบไกลๆอ่ะ ใกล้ๆอ่ะ แล้วถ้าไกลๆเราต้องเดินทางนั่งอะไรไป
แม่ เจ็ตสกี
เจ็ตสกีเหรอ นั่งอะไร
เมื่อไหร่เราจะได้ขึ้นเจ็ตสกี
สมัยก่อนเขาใช้เรือสำเภาอะ ถ้าไปทางน้ำเขาใช้อะไรลูกเดินทางทางน้ำ
เข้าเลยเนี่ยเข้าไปตรงเนี้ยตรงที่เป็นน้ำซอสเนี่ยเดินเข้าไป
เรื
อ่าเรือ
อ
เรือเดินทางใช่ไหม เหมือนอะไรนะ
ในทางเข้านี่
ที่มันจมอ่ะ เหมือนเรืออะไรนะ
เรือชายทะเล
โอ้ อย่างนั้นนะเดินทางไกลได้นะ อันที่สามทางอะไร หนึ่งทางบกแล้ว สองทางน้ำแล้ว สามทางอะไร
ทางอากาศ
ทางอากาศต้องใช้อะไรคะ เป็นยานพาหนะ
เครื่องบินกับนก
เครื่องบิน อ่ะ แล้วทีเนี้ย
ยานอวกาศ
ดูต้า แล้วทีเนี้ย เวลาที่เราเดินทางทั้งสามทาง ไม่ว่าจะทางบกทางเรือทางอากาศน่ะ เรามีวิธีปฏิบัติตนยังไงให้เกิดความปลอดภัยในการเดินทางลูก ถ้าเรานั่งรถยนต์ต้องทำไมคะ ต้องทำยังไง
เบล
คาดเบลต์ แล้วถ้าไป อย่างเมื่อวานเนี้ยดุนต้าไปไปขี่ไปเรือเป็ดใช่ไหม เขาให้ดูต้าใส่อะไร ถ้าไปทางน้ำอ่ะต้องใส่อะไร
ใส่ห่วงยาง
ห่วงยางหรืออะไร เสื้ออะไรคะ
เสื้อชูชีพ
อ่า เสื้อชูชีพ แล้วถ้าไปไปเครื่องบินล่ะ ต้องทำยังไง
เบล
คาด belt ใช่ไหม
ไม่ใช่เบลเข็มขัด
อ่า แอร์โฮสเตส พี่แอร์โฮสเตสเขาบอกว่าอะไรนะ ถึงเวลาเขาก็จะบอกว่าเวลาเครื่องจะขึ้น
แต่
เครื่องจะลงเขาก็ให้คาด belt ใช่ไหมลูก
แม่ ถ้าเกิดจะให้ปลอดภัยสุดคือต้องคาดเบล
แล้วแล้วระหว่างที่เราเดินทางนั่งรถนั่งเครื่องบินนั่งเรือ เราวิ่งเล่นได้ไหมลูก
ไม่
ไม่ควรใช่ไหมคะ ไม่เล่นนะ นั่งเรียบร้อยนะ ไม่วิ่งไม่เล่นนะคะ
วิ่งมาตกน้ำตุ้ม
เข้าใจไหมคะ ดูตั้มไม่มองหน้าเลย
ถ้าเกิดวิ่งเล่นในเรือก็ตกน้ำ
อ๋อ แล้ววิ่งเล่นบนเครื่องบินได้ไหม
ไม่
ต้าเคยวิ่งเล่นบนเครื่องบินไหม <laughs> ไม่เคย
ไม่
ต้าเดินไปเข้าห้องน้ำเฉยๆบนเครื่องบินเนี่ย ใช่ปะ อ่ะให้คะแนนตัวเองเร็ว ขีดให้คะแนนเร็ว
อืม
ข้อหนึ่ง
เขียนแบบไหนอ่ะ
เนี่ยคลิกหมายถูกอะข้อหนึ่งบอกประเภทของการเดินทางได้เมื่อกี้ต้าบอกได้ถูกหมดไหม กี่ข้อคะ
สาม
อ่าสามถูกต้องตอบได้เลยอ่ะเอาข้อหนึ่งเลยนั่นแหละคนเก่งที่สุดอยู่ช่องแรกเครื่องหมายถูกอ่ะ
เขียนแบบไหนอ่ะ คุณยายแบบไหน
เขียนแบบนี้ แบบนี้ดูตาดู
จับมือน้องเขียน
มาถือ อันนี้อ่ะ
ข้อสองข้อสองเอ่อบอกพาหนะที่ใช้ในการเดินทางได้ดูต้าบอกถูกหมดไหม
ทุกบท
อ่าถูกหมดถูกหมดได้ข้อที่หนึ่งด
ดูสิ
ี ข้อที่สามปฏิบัติตนในการเดินทางอ่ะบอกได้ไหม อ่ะทำไงคะ ไอ้ข้อต้าจะเพิ่งรัดเข็มขัดข้าวลูกมันโต๊ะกินข้าวมันต้องรัดเข็มขัดทำให้ถูกก่อนเร็วกากบาท
เป็นเครื่องบินหรือไงฮะ
เอ้ย คลิกถูกก่อนเร็ว เร็วดูตา
โลกิกเอง
อ่ะพี่โดติ๊กให้น้องไปเลย อ่า
ดึง